เด็กๆดีใจอ่ะ <laughs> ดีใจดีใจแม่มา เอ้ยพี่ชองตัวเล็ก เอ้ยคนท้องแม่เอาไข่ต้มมาให้ด้วยนี่จุ้ยจุ้ยจุ้ยเอ้ยคิดถึงแม่เปล่า คิดถึงแม่เปล่าคะพี่สองเออลูกเอ้ยเรียกแม่อย่าเลยเดี๋ยวแม่เข้าไปแม่เข้าไปเอาจุ้ย มามามาเดี๋ยวแม่เข้าไปค่ะเดี๋ยวแม่เข้าไปค่ะ เออ เออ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 ป่ะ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  ป่ะป่ะป่ะลูก ไข่ต้มเดี๋ยวแม่ปอกให้นั่งรอแป๊บหนึ่งนะคะ เด็กๆไหนนั่งรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวนั่งรอแป๊บหนึ่งเนี่ยแม่เอาอาหารพี่เปิ้ลมาด้วยนั่งรอแป๊บหนึ่งนะคะ อ่ะ เดี๋ยวกินก่อน เดี๋ยวแม่เอาไข่ต้มให้ลูก กินก่อนลูกเดี๋ยวแม่แกะไข่ต้มให้นะคะโอเคโอเคพี่สองคิดถึงแม่ไหมคะ พี่สองกินเลยลูกกินเลย กินซะลูกกินซะเดี๋ยวแม่แกะไข่ต้มให้ ไข่ต้มไข่ต้ม โอ้โหโอ้โหชอบกินไข่ต้มโอ้โหแม่ลูกแม่ลูกโอ้โอ้โอ้เดี๋ยวแม่เอาอาหารไปใส่ให้นะคะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเออจ้าจ้าจ้าลูก จ้าจ้าลูกโอเคโอเค โอเค โอเคลูก น่ารักจริงๆเลยลูก เดี๋ยวแม่เอาอาหารไปใส่ให้นะคะ อ่ะ นี่ของคนท้อง อันนี้ของตัวเล็ก ตัวเล็กอ่ะบีชอง ตัวเล็กอ่ะแม่ให้ตัวเล็กอ่ะตัวเล็ก ตัวเล็กแม่ให้ กินซะลูกกินขนมนะ กินซะลูก กินเลยลูก กินซะลูกกินให้อิ่มนะคะ เก่งมากลูกกินซะตัวเล็กกินซะ ตัวเล็กกินลูก
น้องขี้อ้อนใช่ไหมคะ โอ้ชอบสวยจังเลย มีกุ้งกิ้งด้วย ขี้อ้อนเราอะขี้อ้อนไหนแม่ดูหน้าชิ ขี้อ้อนจริงๆเลย <laughs> หนูขี้อ้อนใช่ไหมคะคนท้องขี้อ้อนใช่ไหมคะ เดี๋ยวแม่จะไปหาพี่น้ำตาลแล้วนะต้องไปให้ข้าวพี่น้ำตาลอีกลูก แล้วเดี๋ยวแม่ไข่ต้มมาให้หนูนะคะ หนูชอบกินไข่ต้มลูกหนูก็ชอบกินใช่ไหมคะ ขนตาสวยจังเลยเราอะ ไปต่อขนตาที่ไหนมาคะ ขนตาสวยจัง เดี๋ยวแม่ซื้อมาสคาร่ามาให้หนูทาไหมคะเอาป่ะเดี๋ยวแม่ไปซื้อมาสคาร่ามาให้ถูทาไหมคะสีฟ้าๆไหมคะสวยๆเอาไหมคะ เอาไหมซื้อ blush on ด้วยทาแก้มสีชมพู เอาลิปสติกด้วยไหมคะเอาลิปสติกด้วยไหมคะ ขี้อ้อนอ่ะคนท้องขี้อ้อน คนท้องขี้อ้อนฉุดๆเลย โอ้โชว์ฉวยจังเลย มีกุ้งกิ้งด้วย
ไป เดี๋ยวก็ติดหรอก เข้าไปลูก เข้าไปหนูเข้าไป ไม่ออกมาลูก เข้าไป เข้าไปลูก เนี่ยตัวติดแล้วเนี่ย เข้าไปลูก เก่งมาก ตัวเล็กกินเยอะๆลูก
คนท้อง โอ้โห ทำไมปลอกคอสวยอย่างเงี้ยคะ เออ ลาดตัวนิดนึง